หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 รอบที่ 2 แล้วนะครับ หนุ่มบึงกาฬมาเที่ยวสะพานเป็นรอบที่ 2 แล้วครับท่านผู้ชมนี่เลย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขี่รถกินลมชมวิวรอบๆดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับ บนสะพานเลยนะครับกลางลำน้ำโขงนั่นนะ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมด้วยนะครับ ขี่รถแล้วก็จะลงไปดูบรรยากาศบนสะพานมั่งนะครับ อันนี้จะเป็นนี่เลยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ก็ขี่รถกลับไปกลับมาเนี่ยนะ <laughs> ตอนเย็นๆนะครับ กว้างนะครับ แต่ละข้างกว้างมากๆเลยจะมีเส้นที่รถวิ่งแล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นคนเดินได้นะครับ ทางขวามือนะครับ สีขาวเลยสีขาวเข้าไปก็คนก็เดินได้นะครับ บรรยากาศบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซขี่รถกลับไปกลับมานะครับ อันนี้ก็จะทางจับขึ้นนะครับ พาท่านผู้ชมขึ้นดูบนสะพานนะครับ <coughs> จะสวยงามขนาดไหน <coughs> แต่ก็ยังมี <coughs> บางส่วนนะครับที่ฝั่งประเทศลาวนะครับรั้วยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แล้วก็เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆของเขานะครับ ผู้รับเหมารับจ้างก็อยากจะทำงานยาวๆนะครับไม่อยากจะให้งานเสร็จนะ <laughs> นี่เลยครับบนสะพานมิตรภาพไทยลาว ถ้าเปิดใช้แล้วก็จะอย่างนี้นะครับ ทางซ้ายมือก็เป็นลูกคนเดินได้นะครับ ลูกคนเดิน เขียวๆทางขวาทางซ้ายมือก็จะเป็นนู้นในไกลก็จะเป็นภูเขาควายนะครับ รวบรัดตัดตอนลงข้างล่างมาดู อันนี้จะเป็นเสาต้น <coughs> ที่ 1ของฝั่งประเทศลาวนะครับ งานเขาก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ตัวฟุตบาทฟุตอะไรที่คนเดินก็ยังไม่ได้วางตัวหนอนอะไรอย่างนี้นะ ทางขวามือนี่ครับมีสายไฟล่อง จะต้องมีตัวหนอนมาวางทับอีกทีหนึ่งนะถ้าเสร็จงานเสร็จนะครับแต่นี่ยังงานเขายังไม่เสร็จนะ คงต้องน่าจะเดือนกันยาสิ้นเดือนกันยาน่าจะโอเคนะ อันนี้จะเป็น เสาต้นแรกฝั่งประเทศลาวนะครับ มาจนสุดเสาได้ต้นที่4เลยนะครับเอาจากต้นที่4มาก็จะเดินกลับแล้วนะครับนี่เลย มุมทาง ซ้ายมือทางด้านทิศตะวันออกนะครับตัวหนอนตัวอะไรก็ยังไม่ได้ทำเรียบร้อยเท่าไหร่นะ เหลือเยอะอยู่นะครับ ลาว บางส่วนบางที่ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ตีเส้นก็งานก็คงโอเคแล้วนะครับถ้าตีเส้นก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับถนนนะ สำหรับตัวสะพานแล้วตีเส้นก็จบแล้วนะครับก็เหลือแต่รั้วนะครับที่เขากำลังทำกันอยู่นะครับ นู่นไปนู่นก็จะไปนู่นนะครับฝั่งประเทศไทยนู่นนะแต่ฝั่งประเทศไทยหลังจากต้นเสาต้นที่มองเห็นต้นเสาที่2นะครับต้นแรกก็ อยู่ด้านหลังของบ่าวบึงกาฬนะครับอันนี้จะเป็นต้นที่2ของฝั่งประเทศลาว นะครับ จริงๆแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ให้เลยมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากจะดูอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูอันนี้จะเป็นเสาต้นที่2ของฝั่งประเทศลาวนะครับ ฝั่งประเทศลาวก็งานยังไม่เรียบร้อยนะครับสำหรับรั้วนะ รั้วสะพานนี่แหละนะครับแล้วก็ตัวเดินคนเดินแล้วขาดตัวหนอนตัวอะไรมาวางอีกทีหนึ่งนะ แต่ฝั่งประเทศไทยโอเคแล้วนะ ฝั่งประเทศไทยโอเคแล้วนะครับ ฝั่งประเทศไทยโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม เดินแบบยาวๆดูดิ นี่ฝั่งประเทศลาวตัวหนอน ทางซ้ายมือเนี่ยครับตัวหนอนยังวางไม่เรียบร้อยนะครับ ยังวางอยู่ ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เอาขึ้นนะครับก็ตัวหนอนก็วางอยู่ข้างล่างนี่แหละนะ เขายังไม่เอาขึ้นเฉยๆนะ รั้วบางส่วนก็เรียบร้อยบางส่วนก็ยังไม่โอเคนะครับสำหรับฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่หนึ่งของฝั่งประเทศไทยนะครับ ตัวหนอนฝั่งประเทศไทย อะไรต่อไม่ไรรั้วลาวก็โอเคเรียบร้อยหมดนะครับท่านผู้ชมฝั่งประเทศลาวเสร็จได้ฝั่งประเทศไทยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะตัวหนอนราวนะครับโอเคนะครับ ช่องระบายน้ำละอะไรต่อมีอะไรนะครับก็โอเคหมดแล้วล่ะนะครับ นี่เลยนี่เลย พาชมบรรยากาศบนสะพานกลางลำน้ำโขงนะครับ สิ้นเดือนกันยาจะมาอีกรอบหนึ่งว่าฝั่งประเทศลาวจะโอเคไหมนะครับรู้ว่าลาวนะ แต่ฝั่งประเทศไทยแล้วโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ทางซ้ายมือตรงที่เป็นว้าวๆแหว่งๆนี่เข้าไปจะเป็นคนให้คน เดินชมวิวนะครับ มาเดินมาแล้วก็มาพักตรงนี้ นี่เลยเต้าแคนดูชัดๆนี่เป็นยังไงนะครับ เสาใหญ่นะครับใหญ่มากๆเลยเสาใหญ่จริงๆเลย นู่นไปนู่นก็ลงประเทศไทยนู่นนะครับ ทีนี้ก็คงเดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมพอเดินทางกลับก็ต้องย้อนสอนนะมันไม่มีที่กลับรถอีกว่าจะไปอีกเลนหนึ่งไม่ได้เลยนะครับต้องกลับที่เก่านะครับ มันไม่มีที่กลับถามกันแล้วต้องไปกลับโน่นด่านนู่นว่าอย่างนี้ต้องเลยสะพาน ทางฝั่งประเทศลาวไปถึงจะกลับรถได้บางอย่างก็ไปไม่ได้นะ <laughs> เห็นข่าวบอกว่าก็โดนจับแล้วก็มีนะครับ ไปไม่ได้ดื้อๆไปไม่ได้นะ ข้ามไปฝั่งลาวเขาจับเลยล่ะนะครับ เราก็ไม่กล้าไป กลับย้อนสอนกลับไทยแล้วนะครับนี่เลยลงสะพานนะครับ ไกลๆนู้นก็จะเป็นด่านแล้วนะครับ สวยครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บน กลางลำน้ำโขงสวยมากๆเลยนะครับ เดินได้นะครับถ้าอยากจะมาเดินมาชมได้เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับรถเก๋งมาก็ได้นะครับ รถเก๋งกลับได้อยู่แต่รถใหญ่คงไม่ได้นะ แคบนะครับถ้ารถเก๋งรถไม่ยาวก็กลับ ช่องนี้ได้นะครับกลับช่องนี้ได้เลยนะครับ กลับที่เก่าเนี่ย เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม